กรวยกล้วย <laughs> คุณเห็นไหมว่าในตัวผมเนี่ยมีตัวอะไร ใช่แล้วครับ มันคือ Computer Woman นั่นเอง <laughs> ผมเนี่ยได้มาจากการอ่าเล่นพาร์ท tier นะ เป็นอ่าคือ tier ใกล้หมดผมก็เลยรีบๆนะ เพราะว่าผมอยากได้ตัวนี้ แล้วก็ผมตัวนี้ผมก็จะมารีวิวนะ ตัว Computer Woman ด้วย แล้วก็ตอนนี้มันเพิ่งอัปเดตใหม่ ผมก็อยากลองรีวิวอัปเดตใหม่เหมือนกัน แต่ว่าเออผมขอเอา Computer Woman ก่อนนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ย เออคือผมยังไม่ได้เคย ผมยังไม่เคยลองเลยนะ แต่ที่เวลหกนี่ผมคือให้เพื่อนเล่นลองเล่นนะ เพื่อนบอกว่ามันดีมากเลยนะ ก็ถ้าไม่รอช้าก็ไปลุยกันเลยนะ Let's go แล้วก็เริ่มมาก็กด Nightmare เอ้ยไม่ใช่ Insane ไปเลยนะครับผม ก็เริ่มมาก็วางตัวต้นเกมนะ อืม ก็อ่าวางตัว Scientist ด้วยนะ เออ ที่ผมเนี่ยไม่ได้ลงอ่าอะไรนะอีเวนต์ของดิวแมนเนี่ย เพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งได้ตัวนี้มาสดๆเลยนะครับ เดี๋ยวดิวแมนเนี่ยสักวันเดี๋ยวผมจะทำนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเองนะครับ แต่วันนี้ผมขอรีวิวเอ่อ Computer Woman ก่อนนะ ก็อัพเงินต่อไป อัพเงินต่อไปนะ ก็อัพไปนะ ชีฟาร์มเวลครับฟาร์มเวล ตอนนี้เงินเราพอแล้วนะครับ อ่ะ เรา เออโหตัวเล็กจังเลยอ่ะ แล้ววงอย่างกว้างดูดิ ผมไม่ได้ดู stat มาเนี่ย แล้วตัวเล็กกว่าไททันตัวอื่นเนี่ย ผมเอามาเปรียบเทียบดูดูดูโอ้ตัวเล็กมากเลยนะ ผมลองวางนะ วางเลยไหม วางเลยดีกว่านะ เอิมวางตรง ตรงไหน ตรงนี้แหละ วาง let's go โอ้เริ่มมาอุ้ยเอ้ยโอ้ยังโหดโอ้ตัวเล็กมากเลยอะแล้วก็อะไรเนี่ย การโจมตีมันจะใช้ปืนยิงออกมาเนี่ย เป็นลูกเม็ดๆนะ ลูกเม็ดๆ เดี๋ยวลบแฮกเกอร์ออกนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันแย่งคิวนะ เออ นี่ครับโห damage โคตรเยอะเลยเนี่ย damage หนึ่งหมื่นนะ cooldown สอง cooldown นานนิดหน่อยแต่วงอย่างกว้าง เดี๋ยวเอออัปเกรดต่อไปเลยดีกว่านะ เป็นหมื่นห้านะ วงเก้าสิบ อัพต่อ วงหนึ่งร้อย damage สองหมื่น cooldown หนึ่งจุดสองห้าโห นี่น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวลองอัปเกรดสิสองหมื่นห้าเลยนะ วงหนึ่งร้อยสิบ cooldown หนึ่งคือผมไม่ได้ไปดู stat มาเนี่ย ผมไม่รู้เลยเนี่ย ผมลืมดู stat นะ นี่เอ้ยอันนี้น่าจะเป็นขั้นสุดท้ายแล้วมั้ง ใช่ด้วยขั้นสุดท้าย damage ห้าหมื่นโคตรแรงโอ้ย แล้วดูดูมันตีโหอย่างโหดเลยอะโอ้ ตอนนี้เราผ่านมาไกลมากเลยใช้เพียงแค่ Computer Woman สองตัวนะครับ คือสิ้นสุดมันวางได้สองตัวแล้วดู โอ้ยโคตรรัวอย่างรัว โอ้ นี่ดูโอ้แอตโตมาแอตโตไหวไหมไหวไหมโอ้ย damage มันแรงมากเลยอะโอ้งโคตรกว้าง ถ้าเป็น buff assassin นี่คือแบบอย่างเร็วอะเออ เออหรือไม่ก็ buff snipe อะแบบดูอยากรู้ว่าวงมันกว้างขนาดไหนอะเออนั่นแหละ เดี๋ยว เอ้ยสถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดี วาง Godly นะ เป็นตัว damage ให้ให้คอมพิวเตอร์นะ ผมแนะนำนะไอคอมพิวเตอร์เนี่ยควรเป็นตัว carry นะ กันตัวหลุดหรืออะไรยังไงหรืออะไรอย่างนั้นนะก็เป็นตัว damage เหมือนกันนะ ก็คือแบบตัวโหดๆนั่นแหละ เป็นตัว อ่าตัว กันหลุดนะ กันหลุดที่ค่อนข้างดีเลยนะ แต่ราคาวางนี่แพงไปหน่อยนะ ก็คือแบบแพงมากเลยอะ แล้วก็เราก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนคลิปนี้ยังไม่จบนะ เวลยังไม่ถึงเวลสิบเลย ยังไม่เห็น skill Computer Woman เลย เดี๋ยวไปลองอีกตานะครับ ตอนนี้เนี่ยเวลกำลังจะตันแล้วนะครับ ไหนดูสิ เวลตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า skill เนี่ยมันทำอะไรได้เนี่ย เอาตัวไหนดี เอิม เอาตอนนี้เลยดีกว่า โอ้โอ้ นี่มันกลางในเขตนี่หว่า โอ้ domain expansion โยยสเตนไค โอ้ กลางในเขตโอ้ยโยยสเตนไค โอ้ดูดูดูตายรวดเลย ตายรวด เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวหลุด มีตัวหลุด เดี๋ยววางวางวางเดี๋ยวเดี๋ยววาง ultimate ก่อนตอนนี้แบบโคตร lag เลยอ่ะ เพราะว่าไอ้กระสุนที่อ่า มันเป็นที่กระสุนของ Computer Woman นะ มันมาเยอะเกินไปแหละเพราะว่ามันไม่ใช่เอฟเฟกต์นะ มันเป็นบล็อกด้วยอ่ะ มันจะเป็นแบบบล็อกมันแล้วมันมาแบบเยอะเยอะขนาด cooldown หนึ่งวิแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนจะแพ้จะแพ้ <laughs> โอ้อวยอวย Computer Woman เยอะเกินไปนะ แบบ skill เมื่อกี้ skill อะไรอ่ะแบบกางอาณาเขตอ่ะเออ <laughs> กางอาณาเขตโอ้ domain expansion แล้วก็ชนะที่เรียบร้อย ก็ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างโหดมากเลยนะ เป็นแบบตัวที่แบบโหดมากๆเลยแนะนำไปเล่นดูนะคะ ก็แบบตัวที่โหดมากเลยก็ เอ่อหมดเวลาแล้วนะสำหรับคลิปวันนี้นะก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอลา เอ้ยผมขอลาตัวไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบาย